สวัสดีครับอาจารย์ ที่เห็นผมมานั่งนิ่งๆงี้ไม่ใช่อะไร ผมคิดงานไม่ออกครับ วันๆผมก็ไม่ได้ทำอะไรด้วย จะว่าไปท้องฟ้ามันก็สวยดีนะ แต่โคตรร้อนเลย นี่ย่าผมครับ ยังไม่ตาย แค่หลับ ลองเปิดทีวีดูหน่อยดีกว่า หรือผมจะอ่านหนังสือการ์ตูนดีล่ะ อย่าดีกว่า การบ้านยังอีกเยอะเลย แล้วเย็นนี้มีอะไรกินบ้างนะ อุ้ย แม่ซื้อกุ้งมา นั่งย่างเองจนสุกได้ที่ทุกตัว
ไม่ฮาแต่เก่ง
ตอนนี้ก็มืดแล้ว ยุงก็เยอะมาก ต้องจุดยากันยุงทุกวัน